ฮัลโหลทุกคน วันนี้เป็นวันสอบ Midterm วันสุดท้ายแล้วค่ะ ก็เลยมีพลังตื่นเช้าขึ้นมาอ่านหนังสือนะคะ แล้วเช้านี้ฝนเพิ่งตกด้วยอากาศเย็นสบายมาก และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศเซเว่นยามเช้าที่ชอบมากนะคะ คนน้อยๆแล้วก็ของเยอะๆแบบนี้แหละ ถูกใจสุดๆว่าซื้ออะไร ซื้อกล้วยลูกนึงแล้วก็นมกล่องนึงค่ะ <laughs> ของยามเช้ากินเบาๆก็พอเนาะ
Okay.
ตื่นเช้าก็ดีเลยนะคะ ทุกคนมีเวลาทำอะไรเยอะแยะมาก นี่มาถึงก็ยังไม่ได้เริ่มติวนะคะ ที่เหลือเวลา 2 ชั่วโมงนะคะ ก็เลยขอแต่งหน้าเล็กๆน้อยๆก่อน แล้วค่อยไปเริ่มกัน แล้วก็จะบอกว่าอากาศตอนเช้านะคะ เย็นมากทุกคนแล้วก็เงียบๆคนน้อยๆ มีเสียงนกเสียงลมเย็นๆ คือมันฟินมากอะจริงๆ แล้วการตื่นเช้าก็เป็นอีกหนึ่ง mission ที่เราอยากทำให้ได้ทุกวันนะคะ และนี่ก็ได้เวลาติวกับเพื่อนแล้วนะคะ ก็ผลัดกันติวค่ะ ต่างคนพูดต่างคนฟัง การติวสอบกับเพื่อนมันดีมากเลยนะคะ มันเหมือนเราได้ทบทวนความคิดความเข้าใจของเราไปในตัวด้วย ถ้าผิดเพื่อนก็จะแก้ให้ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะคะ ดูสิ สวยมาก นี่ก็ยังเหลือเวลาประมาณ 10 นาทีก่อนสอบนะคะ ก็เลยขอทบทวนกับเพื่อนนิดหน่อย เวลามีค่าจริงๆค่ะสำหรับการสอบเนี่ย แล้วนี่ก็จะเป็นธรรมเนียมของพวกเรานะคะ หลังสอบเสร็จเราจะมานั่งคุยกันว่าข้อสอบเป็นยังไง ยากแค่ไหน
ไม่มีห้าเราจำได้
ตัดภาพมาตอนนี้ก็คือกำลังเดินทางไปเที่ยวกันแล้วนะคะ เพราะว่านัดกันไว้ก่อนสอบ ทริปนี้ไม่ล่มแล้วทุกคน
อยากไปกับแฟนเราจะให้แฟนมาซื้อให้แฟน
ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ
แล้วนี่คือไม่ได้นัดกันเรื่องแต่งตัวเลย ก็คือคนละสไตล์เลย เมนูฮีลใจของพวกเราวันนี้ก็คือไก่ย่างนั่นเองค่ะ และไก่ย่างวันนี้จะไม่อร่อยเลยนะคะ ถ้าเพื่อนไม่ได้เลือกด้วยมือของตัวเองเนี่ย เลือกเก่งสุดยอด แล้วส้มตำก็คือเลือกร้านอยู่นานเด้อ เดินจนสุดทาง รสชาติก็โอเคอยู่นะคะ แต่ก็คิดถึงฝีมือแม่ที่สุดแล้วว่า แล้วเราก็ว่าจะทำคลิปสัมภาษณ์เพื่อนๆนะคะ ว่าความรู้สึก Midterm แรกเป็นยังไงกันบ้าง แต่ด้วยความที่เป็นมือใหม่หัดจับกล้องอะไรๆมันก็ยากไปหมดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนเลย ชื่ออะไรคะ
เห็นเขาว่าไม่ต้องเห็นหน้าเหรอ เขิน
นั่นแหละค่ะทุกคนคลิปสัมภาษณ์ที่ได้นะคะก็เลยจะเป็น ไม่เห็นหน้าไปเลยแล้วกันเนาะเพื่อนๆจะได้สบายใจที่จะตอบคำถามเรานะ อยากแนะนำให้ไปฟังมากเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจสาขาการบัญชีนะคะ ก็คือเพื่อนๆตอบคำถามกันดีมากๆ เหมือนเป็นการเล่าสู่กันฟังนะคะ ประสบการณ์ที่เจอแล้วก็ความประทับใจและความกดดันที่มีนะคะ ก็จะเป็นยังไงก็รอติดตามฟังกันเลยนะคะว่าตั้งใจอยากจะแชร์มุมมองให้กับทุกคนจริงๆค่ะ นั่งสัมภาษณ์แป๊บๆก็หมดเวลาแล้วค่ะและสถานที่ต่อไปที่พวกเราจะไปนะคะ ก็คือ The Parking Market นั่นเองค่ะ อยู่ไม่ไกลจากหาดบางแสนมากนะคะ พวกเรานั่งเป็นรถแดงมาเนาะแล้วก็เดินเข้าซอยมานิดนึง และนี่ก็จะเป็นทั้งหมด1วันนะคะ ที่เราสอบ Midterm เสร็จ วันนี้สนุกมาก ทั้งได้ตื่นแต่เช้า ทั้งได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนเนาะเป็นทริปแรกเลย มันได้ปลดปล่อยความเครียดสักอย่างหนึ่งอะหลังจากที่เราสะสมมันมาเป็น week ๆอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยสำหรับวันนี้คือเราได้รับบทเป็นนักสัมภาษณ์นะคะ ได้สัมภาษณ์เพื่อนๆเกี่ยวกับความรู้สึกหลังเรียนจบ Midterm แรกเป็นยังไงกันบ้างเนาะก็บอกว่าเป็นคำตอบที่น่าสนใจมากๆ มีประโยชน์แน่นอนสำหรับใครที่สนใจบัญชี ก็ไปรอติดตามได้นะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่